สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ชาวนกเขาใหญ่ทุกๆท่านนะครับ มาแล้วครับช่องบอยนกเขาใหญ่มาเปิดแบ่งนกเชลย กรงรวม นะครับ วันนี้นะครับจะมาเปิดแบ่งนกเชลยกรงรวม เชลยคัดนะครับ มีอยู่7ขุนพลนะครับ7ตัว7ขุนพล นะครับนี่ตัวนี้ตัวข้างล่างนะครับมาอยู่ตัวเดียวเลย นะครับ ด้านบนนี่มีอยู่6ตัวนะครับ เชลยคัดนะครับเชลยคัดสวยๆทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายลวดลายกันแต่ละตัวให้รับชมกันนะครับ เผื่อมีอาจารย์ท่านใดสนใจนะครับ นกเชลยกรงรวมไปเลี้ยงไปชำนะครับ มีอยู่หลายตัวนะครับเนี่ยสวยๆหลายตัวเลย เอาเป็นว่า6ตัวด้านบนนี้สวยทุกตัวนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูทีละตัวตัวนี้ นี่นะครับลวดลาย ตัวนี้ลายสนับปีกแน่นปึ๊กเลยครับเนี่ย นี่นะครับลายซ้อนถี่กันยิบเลยตัวนี้ ที่กินอาหารอยู่แล้วครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับตัวนี้คามตูดดำดีนะครับตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายให้ ชมเรื่อยๆนะครับ ให้ครบทุกตัวนะครับตัวนี้สวยนะครับตัวนี้ ถอนหน้าผากไว้นะครับ ตัวคัดนะครับไม่ได้เอาปลอกขาไปใส่ ค่อยๆดูทีละตัวกันนะครับ ผมจะเปิดแบ่งแบบมะเหมานะครับวันนี้ มีอยู่7ขุนพลนะครับ7ตัว7ขุนพล ผมจะเปิดแบ่ง7ตัวนี้ 1,000 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ผมจัดส่งให้ได้ทั่วไทยนะครับ ค่าส่งก็เริ่มต้นที่500 บาทโอ้ยตัวนี้สวยครับค่าส่งเริ่มต้นที่500 บาทนะครับ นกพวกนี้ ผมไม่มั่นใจว่าเป็นกี่กุกแต่ละตัวนะครับ แต่ เสียงดีทุกตัวนะครับที่ผมคัดไว้นะครับ เอาเป็นว่า เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับ ตัวนี้สวยนะครับตัวนี้สวย นี่ครับถูกใจผมเลยตัวนี้ เผื่อมีท่านใดสนใจนะครับเอาไปเลี้ยงไปชำ นกช่วงนี้ก็ค่อนข้างต่อลำบากนะครับกว่าจะได้แต่ละตัวนะครับ นกเขาใหญ่นี่ตอนนี้ก็กำลังเข้าคู่กันนะครับ ไปต่อก็ไม่ค่อยเข้ามาตีนก ไม่ค่อยเข้าร่วมนกต่อเรานะครับ ได้วันละตัว2ตัวนะครับ ไม่ได้เยอะเหมือนแต่ก่อนนะครับนก บางทีแต่ก่อนไปวันละ 7-8 ตัวยังได้นะครับตอนนี้ตัว2ตัวก็เก่งแล้วนะครับ เอาเป็นว่านะครับ ในกรงรวมนี้ผมเปิดมาเหมานะครับ7ตัว 1,000 บาทไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ ใครสนใจนะครับท่านใดสนใจโทรมานะครับ 065-532-2280 นกคัดทุกตัวนะครับเอาไปเลี้ยงไปชำกันเลยนะครับ ไปลองคัดดูอีกทีนึงนะครับเผื่อไม่ถูกใจ ก็ปล่อยไปนะครับปล่อยคืนสู่ธรรมชาติไปนะครับแต่ผมว่าตัวนี้6ตัวนี้สวยนะครับ สวยทุกตัวสวยทุกขุนพลเลย นะครับอาจารย์ท่านใดสนใจ เผื่อ อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงกันนะครับสนใจหุ้นกันนะครับคนละไม่กี่บาทนะครับได้นกไป7ตัว ไปลองคัดไปเลี้ยงดูนะครับ ไปเลี้ยงฟังเสียง นะครับ หรือถ้าใครจะซื้อไปปล่อยนะครับ ทำบุญก็ได้นะครับ นี่นะครับจะถ่ายให้ดูสวยๆกันนะครับเนี่ย ลงคลิปสัก 6-7 นาทีนะครับ พอประมาณ นกใหม่นะครับนกใหม่ นกเชลยใหม่นะครับ เอาไปเลี้ยงไปชำก็ต้องใช้เวลานะครับ ไอตัวนี้ที่ผมต่อได้วันนั้นนะครับ2แต้ม ตัวนี้เสียงเล็กของหองนะครับเนี่ยหลังชิดๆดีนะครับตัวนั้น นี่ที่กินอาหารอยู่นะครับ นี่ครับนกกินอาหารเก่งทุกตัวนะครับ ท่านใดซื้อไปแบบเหมาๆก็ไปใส่กรงใบใหญ่ๆแล้วครับแล้วก็ให้อาหารให้เขาปรับตัวก่อนนะครับแล้วก็คัดขึ้นกรงเดี่ยวได้เลยนะครับหรือท่านใดจะเอาไปขึ้นกรงเดี่ยวเลยก็ได้นะครับเพราะว่านกกินอาหารเองได้หมดแล้วนะครับเนี่ย รู้จักกินอาหาร นี่นะครับเอาใส่กรงรวมไว้อย่างนี้ครับเขาจะพากันกินเองนะครับกินอาหารกินน้ำ บางตัวเอาขึ้นกรงเดี่ยวตัวเดียวก็ไม่ค่อยรู้จักกินอาหารนะครับส่วนมากจะผอม นะครับถ้าอยู่กรงรวมอันนี้ไม่ผอมนะครับเขาจะพากันกินกันเองนะครับเนี่ย ไอ้ตัวหนึ่งกินตัวหนึ่งก็ตามนะครับตามกันมากินนะครับ สวยๆทุกตัวนะครับนะ ตัวนี้สวยเลยเนี่ย จริงๆถ้ามันยังไม่มีใครแบ่งเดี๋ยวผมคัดขึ้นกรงเดี่ยวนะครับไม่มีใครเอาไป นะครับตัวนั้นลุ้นคูอ่างนะครับนะมีตัวหนึ่งนะครับไฮไลท์เลยนะครับนะ ตัวถอนหน้าผากนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับนี่ ปีกหลังเสื้อหลังชิดดีนะครับนี่ตัวนี้ลายแน่นปึ๊ก ประมาณนี้ครับคลิปนี้ใครสนใจโทรมานะครับ7ตัว 1,000 บาทไม่รวมส่งนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่ง ส่งได้1กล่องนะครับได้ทั้งหมดเลยนะครับค่าส่ง500 บาทนะครับส่งครั้งเดียวนะครับ หรือท่านใดสนใจเป็นตัวนะครับ หรือเป็นคู่นะครับ ก็ ผมแบ่งให้คู่ละ5ใบแดงนะครับ บังคับให้ซื้อหมดนะครับ <laughs> คู่ละ5ใบแดงสวยนะครับนกสวยทุกตัว ถ้าซื้อหมดก็ 1,000 บาทนะครับ ไม่รวมค่าจัดส่งนะครับ หรือจะเอาเป็นคู่ผมคัดให้นะครับ สวยๆคู่ละ5ใบแดงนะครับ โทรมานะครับ 065-532-2280 นะครับ คลิปนี้ลาไปเพียงเท่านี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมเปิดแบ่งนก พร้อมฝึกให้นะครับให้อาจารย์ให้ FC ได้ไปฝึกกันนะครับหรือนกฝึกต่อก็มีนะครับนกต่อเก่งๆก็มี ตามความสามารถของนกเลยนะครับราคาแต่ละตัว